สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมเช่นเคยนะครับทนายป๊อก ในสัปดาห์นี้นะครับคงไม่มีข่าวอะไรที่ฮอตฮิตและได้รับความสนใจ จากพี่น้องประชาชนเท่ากับข่าวของ ผู้กำกับโจ้นะครับผมผู้กำกับของ สถานีตำรวจ ภูธรจังหวัดนครสวรรค์นะครับ จากเหตุการณ์การ ใช้ ถุงคลุมศีรษะผู้ต้องหา ในการสอบสวน ค้นหาของกลางนะครับมันสืบเนื่องมาจากที่ ทนายดังแห่งยุคอย่างน้อย2ท่านนะครับมีการนำคลิป ออกมาเปิดเผยให้ประชาชนได้รับรู้ จนในที่สุด ก็ นำไปสู่ การสอบสวนออกหมายจับ นะครับ แล้วก็เกิดการจับกุมในที่สุด เมื่อวาน ก็จับผู้กำกับโจ้ได้แล้วนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ได้แถลงข่าว จากการแถลงข่าวเมื่อคืนเนี่ย สิ่งที่ผู้กำกับโจ้ พูดกับสื่อมวลชนที่สื่อมวลชนซักถามเนี่ย เท่าที่ฟังดูผมเข้าใจว่ามันไม่ใช่คำรับสารภาพนะครับ แต่มันคือการปฏิเสธ ข้อกล่าวหา ถ้า พนักงานสอบสวน ตั้งข้อหาว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเนี่ยแล้วการ ตอบคำถามนักข่าวเมื่อคืนผู้กำกับโจ้บอกว่าที่ทำไปเพราะต้องการจะเค้นให้ผู้ต้องหา บอกที่ซ่อนของยาเสพติด นะครับนั่นก็เท่ากับว่าเขาปฏิบัติหน้าที่แต่ผลที่มันเกิดขึ้นนั้น มันเกินเลยแน่นอนมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะครับแต่ว่า เจตนาของเขาคือไม่ได้มีเจตนาที่จะ ฆ่านะครับ ส่วน สุดท้ายแล้วพนักงานสอบสวนจะสรุปสำนวน สั่งฟ้องไปอย่างไร ก็ต้องเป็นข้อเท็จจริงในสำนวนซึ่งก็คงไม่ไปก้าวล่วงนะครับผม ในส่วนของลูกน้องของผู้กำกับเองนะครับ จะ สุดท้ายแล้วจะมีส่วนร่วมในการกระทำความผิด หรือจะเป็นการทำไปเพราะ ขัดขืนไม่ได้เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาอันนั้นเป็นเรื่องที่ พนักงานสอบสวนชุดนี้จะต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ ส่งฟ้องต่อศาลต่อไปนะครับผมคงไม่ลงไปในรายละเอียดนะครับ เมื่อมันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย สังคมก็จะมาตั้งคำถามว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับ กระบวนการยุติธรรม เกิดอะไรขึ้นกับ ตำรวจวงการตำรวจในฐานะ กระบวนการยุติธรรมชั้นต้นนะครับเป็นต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรม มันมีความสำคัญอย่างมากนะครับในการที่จะ พิสูจน์ความผิดของคนในการกระทำความผิดต่างๆ มันก็จะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นตลอดมานะครับพอมีข่าวว่า ตำรวจ ไปซ้อมผู้ต้องหาตำรวจไปกระทำความผิดเสียเองเสียงเรียกร้องจากสังคม ความไว้ใจจากประชาชน มันยังมีอยู่หรือไม่ สังคมก็จะเรียกร้องให้มีการปฏิรูป องค์กรตำรวจนะครับ การปฏิรูปองค์กรตำรวจเนี่ย ทุกสมัยนะครับ ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มันเป็น นโยบายของคสช.ที่ เข้ามาบริหารประเทศตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับผม ได้มีการบัญญัติบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญไว้ในหมวดที่ 16 เกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศไว้นะครับผม คือการปฏิรูปประเทศเนี่ยตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย มันจะต้องดำเนินการเพื่อให้ไปถึงจุดหมายอยู่ 3 ประการนะครับผมประการแรกก็คือ เพื่อให้ประเทศชาติมีความสงบเรียบร้อยนะครับมีความสามัคคีปรองดองนะครับผม มีการพัฒนาที่ยั่งยืนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมีความสมดุลระหว่างการพัฒนาทางด้านวัตถุ และจิตใจนะครับผม 2ก็คือให้สังคมมีความสงบสุขนะครับมีความเป็นธรรมและมีโอกาสทัดเทียมเพื่อขจัดปัญหาความเหลื่อมล้ำ นะครับ ประการที่3ก็คือเพื่อให้ประชาชนมีความสุขมีคุณภาพที่ดี มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ นี่คือ เป้าหมายของการปฏิรูปประเทศ นะครับ ในการที่จะไปถึงจุดหมาย 3 ประการนั้นนะครับผม รัฐธรรมนูญก็กำหนดว่าการปฏิรูปจะต้องกระทำในด้านใดบ้างนะครับก็จะมีอย่างเช่นด้านการเมือง นะครับด้านการบริหารราชการแผ่นดิน แล้วก็ ด้านกฎหมายด้านกระบวนการยุติธรรมนะครับ ด้านการศึกษาด้านเศรษฐกิจนะครับและก็ด้านอื่นๆก็คือที่ไม่ได้ระบุไว้ก็ไปรวมไว้ในด้านอื่นๆนะครับผม การปฏิรูปองค์กรตำรวจเนี่ย มันอยู่ใน บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญในส่วนที่ว่าด้วยการปฏิรูปงานทางด้านกระบวนการยุติธรรมนะครับ เขาบัญญัติเรื่อง การปฏิรูปองค์กรตำรวจไว้โดยเฉพาะเลยนะครับแสดงว่า นับตั้งแต่มีการ ปฏิรูปแก้ไขกฎหมายตำรวจมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 เนี่ย หลังจากนั้นมามันก็ยังคงมีปัญหานะครับมันเลยถูกบัญญัติไว้ในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องเฉพาะ นะครับ เพราะคงจะเห็นปัญหากันมา ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ในการปฏิรูปองค์กรตำรวจเขาเขียนไว้ว่ายังไงครับผมเขาบอกว่า จะต้องมีการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพโดยแก้ไขปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่นะครับภารกิจของตำรวจให้เหมาะสม และแก้ไขปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารงาน บุคคลของตำรวจให้มีประสิทธิภาพ มีหลักประกันว่าข้าราชการตำรวจจะได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสม ได้รับความเป็นธรรมในการ แต่งตั้งโยกย้าย และพิจารณาบำเหน็จความชอบ ตามระบบคุณธรรมที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายต้องคำนึงถึงอาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบ กันเพื่อให้ข้าราชการตำรวจสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้โดยอิสระไม่ตกอยู่ภายใต้อานัตของบุคคลใด มีประสิทธิภาพและภูมิใจในหน้าที่ของตน นี่คือหลักใหญ่ใจความเลยที่ต้องแก้นะครับ ก็ในการที่จะปฏิรูป ตาม ที่กล่าวมาเนี่ยเขาให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ชุดหนึ่งนะครับ คณะกรรมการชุดนี้ประธานจะต้องเป็นผู้ที่ มี คุณวุฒิมีความสามารถและก็ไม่เป็นข้าราชการตำรวจนะครับผมมาก่อน ส่วนประธานด้านอื่นๆก็จะมีตัวแทนของตำรวจที่ เกษียณอายุไปแล้วมีผู้ทรงคุณวุฒิ มี อัยการนะครับผมมีหลายหน่วยงานที่เข้ามาเป็นคณะกรรมการร่วมกัน นะครับผม จนในที่สุดก็มีการตั้งคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมตำรวจขึ้นมานะครับซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ก็มี พลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานนะครับผม คณะกรรมการชุดนี้เขาได้ จัดทำร่างพรบตำรวจขึ้นมาฉบับหนึ่งนะครับแล้วก็ หลังจากที่ทำเสร็จเขาก็เสนอไปที่คณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็รับหลักการนะครับผม แต่โดยที่ มันยังมีข้อสังเกตอยู่หลายประการนะครับผมก็เลยให้ตั้งคณะกรรมการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติตำรวจ แห่งชาติ ขึ้นมานะครับกรรมการชุดนี้เนี่ยก็มี ท่านมีชัยฤชุพันธ์เป็นประธานนะครับเพื่อพิจารณาร่างพรบตำรวจให้สมบูรณ์นะครับ คณะกรรมการชุดนี้ครับผม กลับไม่ได้ เอาร่างที่ทางคณะกรรมการ ด้านกระบวนการยุติธรรมร่างขึ้นไปพิจารณาแต่อย่างใดนะครับไปทำเป็นร่างพรบตำรวจ ขึ้นมาอีกฉบับหนึ่งนะครับผม แล้วก็เมื่อทำเสร็จก็เสนอให้ทางคณะรัฐมนตรี นะครับ คณะ รัฐมนตรีก็มีการ ส่งไปให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการแก้ไขแล้วก็ส่งกลับมาที่คณะรัฐมนตรี และสุดท้ายคณะรัฐมนตรีก็รับหลักการตาม พรบฉบับนี้นะครับผมแล้วก็เสนอเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรนะครับ นั่นก็เท่ากับว่า ร่างพรบตำรวจแห่งชาติที่พิจารณากันอยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่ร่างฉบับที่ตั้งขึ้นโดยคณะกรรมการปฏิรูป กระบวนการยุติธรรมนะครับผมมันเป็นร่างของ คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ได้มีการเข้าไปแก้ไขมาแล้ว ก็เลยไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะตรงตามเจตนารมณ์ของ รัฐธรรมนูญหรือเปล่ามันจะเกิดความเที่ยงธรรมจริงหรือเปล่า นะครับ การปฏิรูปองค์กรตำรวจเนี่ย มันจะเป็น สิ่งที่ สังคมจะยอมรับหรือเปล่า ซึ่งคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ไปตั้งแต่ต้นปี 64 นะครับแต่การพิจารณาขนาดนี้เนี่ย เท่าที่ทราบ การแปรยติรายมาตราเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะถึงมาตรา 20 ไปหรือยังนะครับผม ก็ไม่แน่ใจว่า สุดท้ายแล้วจะผ่านวาระที่ 3 และจะออกมาบังคับใช้ได้หรือเปล่านะครับ เท่าที่ทราบ เท่าที่ได้ยินเสียงสะท้อนจากกรรมาธิการที่พิจารณาก็ เกิดปัญหาติดขัดหลายประการนะครับโดยเฉพาะ ความ มันเหมือนกับว่าความไม่จริงใจในการที่จะ ให้มีการแก้ไขนะครับผม มันก็เลยถ่วงมาเรื่อยๆนะครับ รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ให้ตั้งคณะ กรรมการขึ้นมาเพื่อปฏิรูปเรื่องนี้ภายใน120 วัน ตั้งแต่ปี 2561 จนถึงขณะนี้จากปี 2000 ปลายปี 2564 แล้วก็ยังพิจารณาไปได้ไม่กี่มาตรานะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ร่างพรบฉบับนี้เท่าที่ดูเนี่ยมันก็จะมีการ วางหลักเกณฑ์ไว้อยู่หลายประการซึ่ง ตำรวจส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งก็ยังไม่เห็นด้วยนะครับผม มีการ ป้องกัน เรื่องของการแต่งตั้งโยกย้าย กำหนดขั้นตอนการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจ ให้มีความเป็นธรรมมากขึ้นนะครับ ประการหนึ่งก็คือ ด้วยความที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยจะขึ้นตรงกับ สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เพราะฉะนั้น การแยกอำนาจตำรวจออกจากอำนาจทางการเมืองเนี่ยบางครั้งมัน แทบจะแยกกันไม่ออกนะครับ ในการแต่งตั้งโยกย้ายแต่ละครั้ง ก็จะมีชื่อของบรรดาตำรวจที่สนิทสนมกับนักการเมือง ถูกเสนอเข้ามานะครับ มันก็ไม่ได้เป็นการสะท้อนตามความเป็นจริง ถึงเรื่องของ ความอาวุโส ความสามารถในการทำงานอย่างแท้จริงนะครับ ร่างพรบฉบับนี้นะครับผม ยังจะมีการแยก งานอำนวยการกับงานสืบสวนสอบสวนออกจากกันนะครับ โดยงานอำนวยการต่างๆก็ยังจะขึ้นตรงกับทางสำนักนายกรัฐมนตรีเหมือนเดิม แต่งานด้านการสืบสวนสอบสวนเนี่ยอาจจะต้อง แยกออกมาเป็นอิสระนะครับ เพราะถ้าอำนาจของการสืบสวนสอบสวนคดี ไปอยู่ภายใต้ ไม่มีหลักอิสระในการทำงานเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาในทางปฏิบัติอย่างที่เป็นอยู่นี้นะครับ สุดท้ายแล้ว ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการปฏิรูปตำรวจ จะสำเร็จผลและเกิดประโยชน์กับประชาชนทุกคนอย่างแท้จริงนะครับผม แต่อย่างไรก็ดีนะครับ การปรับปรุงองค์กรการปรับปรุงหน่วยงานนั้นมันเป็นแค่กระบวนการส่วนหนึ่งนะครับผม การพัฒนาบุคคล ให้มีการ รักในอาชีพ ยึดหลักธรรมาภิบาลปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ถ้าพัฒนาและแก้ไขส่วนนี้ได้เนี่ยก็คงจะเป็นประโยชน์กับประชาชนมากยิ่งขึ้นไปนะครับ องค์กรอื่นๆก็มีปัญหาเช่นเดียวกันก็ต้องแก้ไขกันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าจะเป็น ความรู้กับท่านผู้ชมนะครับผม อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการแก้ไข สำนักงานตำรวจเนี่ย ในเรื่องของการแก้ไขพรบสำนักงานตำรวจก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ในทางการแก้ไขกฎหมายส่วนอื่นก็มีนะครับผมล่าสุดนะครับ ได้มี คำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติฉบับที่177เนี่ยครับเรื่องการ ดำเนินคดีแจ้งความนอกสถานที่นะครับผม ก็เดี๋ยวมี โอกาสจะมาพูดเรื่องนี้กันต่อนะครับคือต่อไปเนี่ย ท่าน สมมติ ไปทำกระเป๋าไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างนี้นะครับแล้วไปทำกระเป๋าหายไว้ในที่พัก ปรากฏว่าท่านกลับมากรุงเทพแล้วไปตรวจสอบทางโรงแรมที่พักตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่ามีคนเอาไปอย่างเงี้ยนะครับ จำเป็นที่เราจะต้องเดินทางกลับไปแจ้งความที่เชียงใหม่อีกไหมหรือเราสามารถที่จะแจ้งกรุงเทพได้เลย นะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องนี้สู่ฟังนะครับผม แล้วก็ยังมีเรื่องของ การบันทึกภาพและเสียงในขณะจับกุมนะครับผม ต่อไป ในการจับกุมการสอบสวนก็จะต้องมีการบันทึกภาพและเสียงไว้เป็นพยานหลักฐานนะครับ มันก็มีประโยชน์นะครับ ก็เหมือนกับเคสของเรื่องของ ผู้กองโจ้นี่แหละครับ สมมุติว่าถ้ามันไม่มีคลิปนี้หลุดออกมาเนี่ย ก็จะไม่รู้เลยว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในคดีอาญาหลายๆคดีเนี่ยบางครั้ง ผู้ต้องหาจำเลยรับสารภาพว่ากระทำผิดจริงเนี่ย เราก็ไม่รู้นะครับว่าในตอนที่เขาให้การเนี่ย ลักษณะอาการเขาโดนบีบบังคับเขาโดนยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีการบันทึกภาพและเสียงไว้เนี่ย ก็จะได้เห็นอิริยาบถต่างๆในขณะที่ ทำการสอบสวนสืบสวนในขณะนั้นนะครับ ซึ่งก็ได้มีระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมา รองรับแล้วเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวมีโอกาสก็มาเล่าสู่กันฟังต่อไป สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับผมหวังว่าก็ที่ฟังมาก็จะได้รับความรู้กันไปบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ